ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่าน oder.savetyre.net ระบบการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ 24 ชั่วโมง ที่จะนำท่านไปพบกับสินค้ามากกว่า 800 รายการ สต็อกมีการอัปเดตตลอดเวลา ด้วยระบบการใช้งานที่ง่าย แม่นยำและปลอดภัย พร้อมส่วนลดและโปรโมชั่นต่างๆ มากมายที่ท่านจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นประจำเดือน ยางราคาพิเศษเมื่อปิดเป้า ส่วนลดปียาง ส่วนลดค่าขนส่ง ส่วนลดชำระด้วยเงินสด หรือผ่าน QR Code แต้มสะสมจากการชำระผ่านบัตรเครดิต วีซ่า มาสเตอร์การ์ดจากทุกธนาคาร ผ่อน 0% ยาวนานถึง 3 เดือนเต็ม ผ่านบัตรกสิกรไทย ส่วนลดสติกเกอร์ ส่วนลดเมื่อท่านคีย์รายการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งสินค้าก็มีให้เลือกมากมาย อาทิเช่น คัมโฮไทยยางที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลี Good Ride Good คุณภาพ Good ราคา Good การรับประกัน NAS ยางสำหรับรถแข่ง Drag Drift Drive Black Hawk The Road is your place Citrum ยางคุณภาพ คุ้มค่า คุ้มราคา จากคัมโฮ ผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ 3K ล้อแม็ก เครื่องมือช่าง วัสดุอุปกรณ์สำหรับร้านยาง อาทิ เครื่องถอดใส่ยาง เครื่องถ่วงล้อ แม่แรง จุ๊บเติมลม เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ เพียงท่านลงชื่อเข้าใช้ระบบ SaveTyre ผ่าน oder savetyre net เข้าสู่ระบบโดยการกรอก User Password เข้าไปกดเลือกสั่งสินค้า โดยการกรอกหน้ายางซีรีส์และขอบ ในตัวอย่างนี้กรอก 185 60R ขอบ 15 ข้อมูลสินค้าก็จะปรากฏขึ้นให้เลือกซื้อ หรือท่านจะกรอกในช่องการค้นหา ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นเช่นเดียวกัน หากท่านต้องการทราบสินค้าปีปัจจุบัน ท่านเพียงกดคลิกที่ปุ่มนี้ ข้อมูลสินค้าก็จะปรากฏขึ้น กดเครื่องหมายบวกหน้ารายการสินค้าที่ต้องการซื้อ กดรูปตะกร้าหน้าสินค้าที่ต้องการซื้อ กรอกจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อ แล้วกดใส่ตะกร้า กดรูปตะกร้าเพื่อทำการสั่งซื้อ ในขั้นตอนนี้ท่านสามารถเพิ่มลดรายการตามที่ต้องการได้สำหรับช่องหมายเหตุ ท่านสามารถระบุข้อความที่ต้องการแจ้งให้ฝ่ายขายเราทราบได้ เช่น โปรโมชั่นที่ต้องการ จากนั้นไปยังขั้นตอนการจัดส่ง เลือกวิธีการชำระเงิน ซึ่งมีด้วยกันให้เลือก 4 แบบ ชำระแบบเงินสด ชำระแบบการโอนผ่าน QR Code ชำระโดยบัตรเครดิตเต็มจำนวน หรือเลือกชำระโดยบัตรเครดิตผ่อน 0% ยาวนานถึง 3 เดือนเต็ม เลือกวิธีการจัดส่งไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งตามปกติ ลูกค้ารับสินค้าเองที่ Thai to You ใช้บริการส่งยางด่วน 4 เส้น ใช้บริการส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง จากนั้นระบบจะทำการคำนวณให้อัตโนมัติ กดชำระเงิน ระบบจะยืนยันการสั่งซื้อ สามารถตรวจสอบรายการวิธีการชำระเงิน เพราะเมื่อสั่งซื้อแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในตะกร้าได้อีก กดยืนยันสำหรับการชำระเงินโดยผ่าน QR Code ท่านจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติม 3% สำหรับท่านที่ใช้บัตรเครดิต หลังจากระบบทำการคำนวณยอดเสร็จแล้ว ท่านเพียงกดปุ่ม Pay Now กรอกข้อมูลของบัตรเครดิต ชื่อผู้ถือบัตร หมายเลขบนบัตรเครดิต วันเดือนปีที่หมดอายุ รหัส Security Code จากนั้นยืนยันการชำระเงิน หลังจากท่านยืนยันการชำระเงิน ก็เป็นการจบขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ทางบริษัทขอกราบขอบพระคุณที่ท่านให้ความไว้วางใจในการใช้ระบบการสั่งสินค้าของเรา และบริษัทมีความยินดีอย่างยิ่งในการให้บริการกับท่านในครั้งต่อๆไป SaveTyre ยางถูกใจ ราคาถูกจริง บริการจริงใจ